เรามีวัดพระแก้วส่องแสงกลางกรุง เขามีนครวัดยิ่งใหญ่อยู่กลางทุ่ง เรามีวัดอรุณอาทิตย์ทอแสง เขามีนครวัดตำนานไม่เคยแห้ง เรามีวัดร่องขุ่นบริสุทธิ์ดังหิมะ เขามีนครวัดที่เดียวเลยนะฮะ เรามีตลาดน้ำอัมพวาที่แสนเขียว เขามีนครวัดมีที่เดียวเอาจริงๆ เรามีสะพานแม่น้ำแควบทเรียนจากสงคราม เขามีนครวัดเรื่องเล่าอันยาวนาน เรามีเยาวราชชัยนาทาวน์ไม่เคยหลับ เขามีนครวัดดินแดนผู้ไม่กลับ เรามีเกาะพีพีน้ำใสจนเห็นทราย เขามีนครวัดฟ้าผ่ากลัวทั้งตัว เราเดินทางได้ไกล แต่ไม่เคยลืมกลับ เมืองไทยของเรามีของดีไม่เคยหลับ เขามีนครวัด แต่เราไม่เคยแคร์ มีได้แค่ที่เดียว ใครมันจะไปแล เรามีภูเก็ตหาดทรายขาวสะอาด เขามีนครวัดตำนานไม่เคยพลาด เรามีดอยสุเทพเมฆหมอกปกคลุมเขา เขามีนครวัดเรื่องราวอันน่าเศร้า เรามีเชียงคานวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เขามีนครวัดผุพังใกล้จะสาย เรามีตลาดต้องหุบรถผ่านต้องรีบเก็บ เขามีนครวัดที่เล่าขานไม่เคยเจ็บ เรามีสิมิลันใต้น้ำดังสวรรค์ เขามีนครวัดของไทยใช่ไหมนั่น เรามีข้าวเหนียวมะม่วงหอมหวานแบบไทยไทย เขามีนครวัดสุดแสนอันตราย สายล่อฟ้า เราเดินทางไม่